ใช่ไหมที่เราเติบโตมาหลังที่สองก็คือโรงเรียนของเราและเนี่ยเป็นหลังที่สาม เรามาสัมผัสแล้วลองมารับรู้ว่าอย่างวันนี้เดินเข้ามามันรู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ยนี่จะเป็นบ้านหลังที่สองที่สามของเรานะคะลองสัมผัสดูว่ามันใช่หรือเปล่าแล้วก็ถ้าใช่เนี่ยนะเราก็จะมีแรงเพียงพอที่จะทำให้มันมาอยู่ให้ได้นึกออกไหมคะ
เราเปิดสอนเป็นหลักสูตรนานาชาติที่รับนักศึกษาชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาเรียนภาษาไทยนะครับ
ส่วนใหญ่เด็กถือว่าเป็นผู้ใหญ่ให้ดูแลตัวเองนะครับ ให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งนักเรียนทุกคนที่มาเรียนที่นี้แล้วนะครับ จะต้อง มาดูงานนะครับที่อาจารย์มอบหมาย
ด้วยก็ถ้าถามพี่เขาเขาก็จะได้ยินนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเรียนพวกนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พวกเครื่องแก้วทั้งหลายที่เราใช้สอนเอาไปใช้หมดเลย นะคะ
ใบโพธิ์ค่ะให้สื่อถึงความเป็นล้านนาซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นของห้องค่ะจะเป็นกลิ่นของมะกรูดค่ะ ซึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เพราะว่าเวลาน้องไม่มาเรียนเดี๋ยวน้องขาดสอบหรือว่าลืมอย่างเงี้ย จะได้มีเพื่อนคอยเตือนคอยโทรตามเวลาอ่านหนังสือ เราไม่ใช่หมกตัวอยู่บ้านอ่าน หรือว่าอยู่มหาลัยเราไม่ได้ไป เข้าไปโรงเรียนกวดวิชาหรืออะไรแล้ว เราต้องอ่านเองเราต้องเข้าหอสมุด